บ้านก็อยากมี รถก็อยากได้ ควรเลือกอะไรก่อนดี บ้านก็อยากมี รถก็อยากได้ แต่ซื้อทั้งสองอย่างคงไม่ไหว เลือกอะไรก่อนดี เรามาเช็คสามข้อนี้ก่อนตัดสินใจ ข้อหนึ่ง เช็คว่าจำเป็นต้องมีบ้านหรือรถมากกว่ากัน ถ้ากำลังจะแยกออกมาสร้างครอบครัว การซื้อบ้านของตัวเองก็ดูมีความจำเป็นมากกว่าการซื้อรถนะคะ แต่ถ้ายังอาศัยอยู่กับพ่อแม่ บ้านห่างไกลจากที่ทำงาน การซื้อรถก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีค่ะ แต่ถ้าคิดแล้วว่าจำเป็นต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ลองเช็คข้อต่อไปกันค่ะ ข้อสอง เช็คความสามารถในการผ่อนชำระ ควรเช็คความสามารถในการผ่อนต่อเดือนก่อนว่าเท่าไหร่จึงจะผ่อนไหว ขั้นตอนนี้จะทำให้เรารู้ราคาโดยประมาณของบ้านหรือรถที่จะซื้อได้ โดยปกติแล้วธนาคารจะกำหนดให้ภาระหนี้สินไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ ข้อสาม เช็คเงินดาวน์ การซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดจะต้องมีเงินดาวน์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขาย ส่วนถ้าเป็นรถควรเตรียมเงินดาวน์ไว้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถค่ะ ถ้าคำตอบของคุณคือซื้อบ้าน เราขอแนะนำสินเชื่อบ้าน KKP Home Loan จากธนาคาร Kiatnakin Phatra ที่ดอกเบี้ยต่ำ รู้ผลอนุมัติไว พร้อมสามารถขอวงเงินอเนกประสงค์ได้ วงเงินอนุมัติสูงสุด ห้าสิบ ล้านบาท ผ่อนสบายนานสูงสุด สี่สิบ ปี กู้ร่วมได้สูงสุดถึง สี่ คน